สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติด
ค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาสูตรหมักผมดีๆนะคะ มาฝากนะคะ จากของในครัวแค่สองเท่านั้นนะคะ คุณจะได้ผมแบบมีน้ำหนักมีวอลลุ่มนะคะ แล้วก็ไม่รีบแบนติดหนังศีรษะนะคะ แถมไม่เสียที่เยินมากๆแตกปลายอะไรเงี้ยผมฟูอะไรเงี้ยนะคะ สูตรนี้ช่วยได้นะคะ ลองไปดูวิธีทำกันค่ะ
ด่วนนะคะไปรษณีย์จานะคะ ซึ่งหาได้ที่เซ <laughs> ซึ่งหาได้ที่ในครัวของเราอะนะคะ สิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องเตรียมเลยคือมายองเนสค่ะ นะคะ อย่างที่สองค่ะ คือกล้วยค่ะ เราแค่หมักนะคะ หลังสระผมนะคะ จะเห็นความแตกต่างว่าผมนุ่มมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนะคะ วิธีการไม่ยากค่ะ ก็แค่ใช้นะคะ คือจากผมที่ฟูนะคะ แล้วก็ ผมฟูนะคะ ผมเปลี่ยนผมฟูอะนะคะ แล้วก็ผมแบบเหมือนกับช็อตๆนะคะ ให้กลายเป็นผมดีเลยนะคะ ก็ใช้มายองเนสนะคะ ประมาณ ผมยาวใช้เพิ่มมากขึ้นนะคะ อืม อันนี้นะคะต้องใช้ช้อนนี้นะ สองค่ะ ใช้มายองเนสประมาณสองนะคะ
นะคะ เราก็หมักผมสอนก่อนสระนะคะ โดยที่เราจะแบ่งเป็นช่อๆ แล้วตีนะคะ ให้ส่วนผสมของมายองเนสที่เราผสมไว้เนี่ยเข้ากันนะคะ ซึ่งเป็นสูตรเร่งผมยาวในตัว แล้วก็ลดการหลุดร่วงนะคะ ของเส้นผมนะคะ เราก็ นี่นะคะ เป็นการทำสปาผมที่ดีมากๆนะคะ นวดถึงหนังศีรษะเลยนะคะ ให้ทำนะคะ อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ จะเห็นถึงความแตกต่างเลยนะคะ มันก็จะหอมกลิ่นมายองเนสมากๆเลยนะคะ ก็หมักไว้นะคะ สามสิบ นาทีนะคะ ถึงจะไปสระผมนะคะ ก็มาในชุดโทรมๆนี่แหละ เพราะว่าเราจะต้องไปสระผมกันอีกนะคะ ก็ทำงานบ้านไปนะคะ หมักไป สามสิบ นาทีนะคะ ก่อนหมักนี่ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เราก็ เรื่องอะไรนะ นวดหนังศีรษะนะคะ ให้พวกนี้เข้าไปถึงนะคะ นวดเลยค่ะ เอาละค่ะ นวดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มัดเก็บไว้อะนะคะ จะอบไอน้ำช่วยก็ได้โดยการใช้ผ้า หรือว่าจะไว้อย่างนุกก็ได้นะคะ นุกก็จะไว้ สามสิบ นาทีนะคะ ถึงไปสระผมและใช้ครีมนวดตามปกตินะคะ หลังจากที่นุกไปสระผมมาแล้วนะคะ เส้นผมก็จะได้ประมาณนี้นะ นุกปล่อยแห้งตามธรรมชาตินะ ไม่ได้ใช้ไดร์อะไรเลยนะคะ มันก็จะประมาณนี้ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาเซ็ตผมกัน ผมนะคะ มีน้ำหนักมากๆเลยนะคะ สูตรนี้แค่ใช้ของในครัวมายองเนสนะคะ รวมถึงได้รับวิตามิน บี ห้า นะคะ จากกล้วยหอมกันนะคะ ทีนี้เราจะเซ็ตผมกันนะคะ โดยที่เราจะใช้นี่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้ครีมเซ็ตผมนะคะ แล้วก็โฟม
โฟมเซ็ตผมนะคะ ตัวเดิมของนุกนี่แหละนุกจะใช้ประจำดึกดำบรรพ์ของนุกนะคะ ผสมกัน แล้วจับลอนขึ้นค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ จับขึ้นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้ลอนที่สวยงามมากนะคะ แล้วก็เด้งดึงเด้งดึงมากนะคะ คนผมตรงก็ทำได้นะคะ นุกลองแบบให้เพื่อนที่เป็นผมตรงๆนะคะ เขาทำเดี๋ยวขอเซ็ตนิดนึง อ่า ให้เขาทำผมเขามีน้ำหนักและมี volume มาก เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวถ้านุกไดผมแล้วนุกจะลองมาทำให้ดูนะ ว่าสูตรนี้ใช้สำหรับผมตรงแล้วมัน work ไหมนะคะ แต่นุกโดยส่วนตัวนุกคิดว่ามัน work นะ ไม่จำเป็นต้องผมหยักโศกนะคะ ผมมีริ้วรอย เอ้ยผมนะคะ ก็มีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จัดทรงง่ายค่ะ ผมไม่ลีบแบนติดหนังศีรษะนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ confirm เลยว่าไม่ลีบแบนติดหนังศีรษะนะคะ เหมาะสำหรับทำครีมหมักผมในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ซึ่งทำง่ายมากๆนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าทุกอย่างมีในครัวหมดแล้วนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไปซื้อมายองเนสสักหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ในโลตัสนะคะ ก็ประมาณสิบกว่าบาทเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะกล้วยเราก็กินกันอยู่ประจำนะคะ ก็เป็นวิธีการที่ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ เห็นไหม ผม เออมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมี volume มากเลยนะคะ สีผมนุกก็แบบ อันนี้นุกทำสีมาแล้วแหละ เดี๋ยวนุกจะมาสอนวิธีทำสีไม่ให้ปลายเสียนะ เติมโคนไม่ให้ปลายเสียนะคะ เอาละค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นุกก็จากลาไปด้วยนะคะ วิธีหมักผมแชร์สูตรหมักผมแบบง่ายๆในครัวนะคะ ซึ่งก็ลองไปทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ แถมได้ผมที่มีน้ำหนักนะคะ แล้วก็นุ่มสลวยสวยเก๋นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จากลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานด้วยค่ะ และอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย